สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟัง วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง <laughs> ช่วยแนะนำประมาณนี้ จะเอารถเก๋งหรือรถกระบะดี อ่า อันนี้ผมแยกนะ แยกเลยแยกโซน คนรวยจะเอากี่คันก็ได้นะครับ จะเอาร้อยคันจะเอารุ่นไหนอะไร อันนี้อันนั้นโซนโซนคนรวย แต่ว่าโซนคล้ายๆโซนวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ ก็เป็นรถกระบะสิครับนะรถกระบะจะดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นออกงานมาขายของตลาดนัดรถอเนกประสงค์อะส่งของขึ้นลงของมันทำได้หมด เออถ้าพอมีเงินมีรวยเอากี่คันก็ได้ประมาณนี้ ถ้าว่าจะออกอะผมให้แนะนำเป็นรถกระบะนะครับ ไม่ว่าจะแคปหรือสี่ประตูก็ได้ ขอให้เป็นกระบะนะครับ วิธีเลือกง่ายๆเลย ไม่ต้องอะไรมาก ถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ย ถ้าท่านใดที่ว่า มีของมีสัมภาระ ก็ไม่สามารถจะขนของได้นะครับ ก็ลำบากนะครับนะ ไปเที่ยวปิกนิกกับเพื่อนไปเที่ยวไปเที่ยวกันช้อปปิ้งนะครับ ก็สะดวกนะกระบะนะ ก็แนะนำเดี๋ยวนี้กระบะก็มีทั้งออโต้ทั้งเกียร์ธรรมดา ก็เลือกใช้เยอะแยะหมดนะครับ ก็สะดวกสบายนะนะครับ อันนี้แยกโซนนะครับ ไม่ใช่ว่ารวมครับ รวมแบบใจวัยรุ่นสไตล์วัยรุ่นแบบมีเงินหน่อยก็ค่อยขยับประมาณนี้ หรือว่ากับผมก็มีรถ อย่าพึ่งอย่าพึ่งไปข้ามขั้นตอนนะครับ ข้ามขั้นตอนไม่ดี เดี๋ยวลำบาก <laughs> นะ เดี๋ยวจะลำบากเอา ก็ประมาณนี้ ช่วยเลือกแล้วแหละนะครับ ให้ตัดสินเอาว่าใช้งานแบบไหนสำหรับท่านใดที่ตัดสินยากก็มีนะ คนตัดสินยากก็ลืมว่าชีวิตตัวเองดำเนินชีวิตไปแบบไหนแบบไหนนะครับ อย่างผมก็เอารถกระบะไปก่อน เพราะว่าไม่รู้จะแบบไหนไงนะครับ เอาไว้เผื่อขายของขนของได้หมดอะนะครับ สมัยนักเรียนนะครับ ยังมีกระเป๋าเลยนะครับ ยังมีกระเป๋าใส่หนังสืออะนะพอมีการมีงานก็ต้องเอารถกระบะแล้วเผื่อไว้ใส่ของ <laughs> กระบะไม่ว่าจะสี่ประตูหรือแคปอะแจ๋วนะครับคลิปนี้ก็เผื่อท่านใดที่ตัดสินไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับ ก็ผมก็แนะนำประมาณนี้แหละนะครับ เป็นตัวละทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะครับ คือรถกระบะนะครับ แล้วสำหรับคนรวยก็เขาจะเอากี่คันก็ได้ไง <laughs> นะครับ เอาเป็นสิบเอาเอารุ่นไหนก็ได้รถโอ้โหกี่คันเขาเอาได้อะไรประมาณนี้ แต่เราวัยรุ่นสร้างตัว เราต้องเอายึดพื้นนะครับ ยึดพื้นเลยอะคือกระบะนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ก่อนนะครับ ประมาณนี้วิธีเลือกซื้อที่ดีที่สุด แล้วเดี๋ยวนี้รถกระบะมันเป็นออโต้ตัวเตี้ยตัวสูงล้อเล็กล้อใหญ่มีหมดอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเป็นขายของขนของขึ้นห้อง ย้ายห้องย้ายหอได้หมดอะนะครับ สะดวก ก็รถอเนกประสงค์อะใช้ได้งานได้หมด ถ้าเป็นรถเก๋งก็ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> ได้แต่ขับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัดสินให้ง่ายเลยแบบง่ายๆเลยครับ ประมาณนี้เลย ถ้าเป็นรถเก๋งก็ ก็ก็อยู่ที่นะครับ อยู่ที่กำลัง อันนั้นก็แยกโซนมานั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆเลย รถเก๋งเนี่ยเขาไว้แบบพวก เอ่อ ขับแบบไหนอะแบบสะดวกสบายอะไรก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้ ก็สรุปแล้วก็คนเขามีเงินเขาก็จะเอารถอะไรก็ได้ไงแต่เราแบบจบงานฝึกงานใหม่ๆเนี่ย ก็เอารถกระบะ เท่ด้วยสวยด้วยบรรทุกได้ด้วย อ่า ประมาณนี้ ขนของขายของได้หมดรถกระบะนะครับ มันเป็นรถอเนกประสงค์ <laughs> คุยวนไปวนมาแล้ว <laughs> ครับคุยวนไปวนมาแหละ ไม่จบคลิปสักทีนะครับขนของใส่ของอะไรได้หมดนะครับ นะครับ ประมาณนี้ โอเค ตัดสินง่ายๆนะครับ